ท่านอนคว่ำนะครับคนไข้ขาจะอยู่ในลักษณะนี้ จะไม่แบบนี้นะ ขาอย่างนี้ นี้ จะ เดินเยอะนะเราอ่ะ กลด้วย
ตึง
นะ เนี่ยนะ แกนกลางของฝ่าเท้า นะครับ เวลาเรานั่งนะครับก็คือนั่งหันหน้าเข้าหาคนไข้ หันหน้าเข้าหาคนไข้นวดแนวเส้นหนึ่งก่อนฝ่าเท้าก็คือประกบแล้วกดได้เลย กดได้เลยนะ นวดไปนวดกลับนะครับ
กึ่งกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับแนวกึ่งกลางแนวเดียวเลย นะฮะ เสร็จปุ๊บขึ้น แนวเอ็นร้อยหวายคนเหนียว อ่ะเวลาลงก็ลงปกติ น่องนะครับน่องเป็นส่วนเดียวที่ ตึงง่ายที่สุดแล้วก็อักเสบง่ายที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยน่องเราจะไม่นวดเยอะหรือคลึงมันเยอะนะ เจอข้อพับเว้นนะครับขึ้นมาด้านบนเลยด้านบนวางนิ้วยังไงครับ
นี้
นิ้วโป้งคู่ถูกต้องครับ ไหลไป สามจุด ขึ้นมาเลย
เอาให้สุดแนวบิกินี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ เอาให้ถึงแนวครับเอาให้ถึงแนวบิกินี่ จินตนาการเอาฮะ ว่าถึงแล้วแหละเนาะ ผิดผิดมือ นวดเสร็จทุกครั้งทำอะไรครับ
วอ
วอร์มเก่งมาก
วอร์ม
พอถึงตรงนี้ก็เบี่ยงมือนิดนึง นะครับ ถึงสะโพกก็ดันดันนิดนึง แล้วก็เบี่ยงถ้าไม่เข้าอย่างนี้จนน่าเกลียดก็ไม่เป็นไรหรอก นะครับ ทำไงก็ได้เขาสบายนะฮะแล้วก็สบายแล้วด้วยนะครับ พอเสร็จขาด้านใกล้เสร็จไปขาด้านไกลต่อนะครับ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะเสร็จปุ๊บขึ้นขาเลย อ่าเว้นข้อพับนะครับ
นิ้วนิ้วนิ้ว
แล้วก็ดันขึ้นมา
นิ้วด้วยครับ
ฮะ
นิ้ว
ไม่ต้องครับเพราะนิ้วปุ๊บเข้าไปพอดี เห็นไหมนิ้วไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆ ถ้านิ้วปุ๊บมันเข้าข้างในถูกปะถ้าคุณนิ้วคู่ ถูกปะ
แต่ฝั่งนั้นนิ้ว
ใช่ไงเพราะฝั่งนี้มันไม่เข้าไง
อ๋อ
เออ นึกออกไหม
อืม
ก็เลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ ไล่ไป คุณคิตตี้คุณสังเกตเก่งนะฮะดีครับ เรียนหมอได้นะเรียนหมอได้ ดีดี ตาไวฮะดี อ่า จะเป็นการวอร์มนะครับเอวสะโพกเอว เอว สะโพก เอว ไอ้ท่าอย่างเงี้ยผมจะเรียกมันว่าผีเสื้อ นะครับเป็นไปได้ผีเสื้อเนี่ยมันไม่ควรกางปีกมาก เพราะข้อมือคุณจะเสียครับตั้งขาด้วยนะอย่าลืมตั้งขา เวลาลงนะครับอย่ากางปีกมากเอาด้านข้างพอแค่นี้ เอวสะโพกเอว โอเคนะ แต่ เดี๋ยวจะสอน วิธีอื่นนะครับที่จะ save ข้อมือคุณเวลาที่คุณไปนวดหลังชาวบ้านเขานะฮะ อ่ะเอวสะโพกเอวเสร็จปุ๊บ เราจะขึ้นแนวหลังนะครับสองแนว คู่กันเลยพูดง่ายๆคือกดแนว หนึ่งและสอง นะครับ เริ่มต้นจากแนวที่หนึ่งก่อนแนวชิดกระดูกสันหลัง นะครับอ่ะเวลาลงใช้นิ้วกด เราทิ้งน้ำหนักตัวไป ไล่ขึ้นไปเลย ขยับตัวตามนะครับถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่ไปไม่ถึงแล้วก็ขยับตัวตาม แล้วก็กด อืม ข้อมือมันก็ขยับมานิดนึง โอเคนะ ทีนี้ท่านอนของคนไข้นะครับ ท่าเนี้ยถือว่า สบายแหละแต่ยังไม่ผ่านนะครับเอาหมอนออกครับ เอาหมอนออกขออนุญาตนะครับอ่ะอ่ะนอนลงไป หันซ้ายหันขวาตามที่ถนัดเอามือสองข้างไว้ด้านด้านข้างข้างครับ ไว้ด้านข้าง ข้างลำตัว ข้างลำตัว ถูกแล้วมือข้างนั้นถูกแล้วข้างนี้ไม่ถูก ลองหันไปตามปกติ ที่ไหนก็ได้ที่ถนัด
หักคอไปแล้ว
ติดคอใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมุติว่าคอเขาไม่ได้ก็
ใช้หมอน
ใช้หมอนเหมือนเดิมนะไม่ต้องไปฝืนเขานะบอกไม่ได้ครูเต่าเนี่ยไม่ใช่นะ
มือสั้น
แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือถ้าที่นวดหลังได้โอเค
มันควรจะต้อง stretch
เออครับมันไม่ควรจะ
หาหมอนตัวอยู่เนี่ย
เออใช่ครับ ใช่หรือ ก็หันซ้ายหันขวาได้อ่ะเอาที่เดิม อันนี้คือตามท่านะตามท่าไปก่อนนะ จริงๆนวดหลังเนี่ยท่าเนี่ยง่อยมากไม่อยากให้ใช้ ทำไมถึงไม่อยากให้ใช้ฮะพอตอบได้ไหม
เขาก็ใช้กันทั่วไปเยอะแล้ว
เออแต่ท่าเนี่ยคือท่าที่ง่อยมาก
อันนี้เจอบ่อย
เออ ผมไม่แนะนำให้ใช้ท่านี้เลยท่านี้เป็นท่าที่ไม่ควรใช้อย่างยิ่ง พอตอบได้ไหมว่าทำไมไม่ควรใช้
ปวด
อันตรายอะค่ะ
อันตรายใครฮะ
ผู้นวดหมอ
อันตรายกับ คนนวดเหรอ
หมอ
ใช่อันตรายต่อเราเลยล่ะ
ยัง
อย่างแรกเลยคือมันเปลืองแรงครับเปลืองแรงด้วยสองคือนิ้วเราอะ
นิ้วล็อก
นิ้วเราอะกดหลังนะฮะมันก็ไม่ได้อะไรหรอกเพียงแต่ว่า เวลาที่เรากดเนี่ยเราควรจะรวมแรงไว้ที่เดียวถูกไหมแต่นี่คือการกระจายแรง
อืม
อย่างเงี้ยกดสองข้างพร้อมกัน ทำไมคุณไม่กดข้างเดียวล่ะ
อืม
ง่ายกว่าไหม
ก็ไล่ไปไป
พอนึกภาพออกไหมครับ แต่ท่านี้ก็ง่อยเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยใช้เหมือนกัน อืม ใช้จริงๆอ่ะมือจะดีถูกไหม นะฮะเวลาที่เจอคนตัวใหญ่นะครับ เจอคนตัวใหญ่ๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องลงแรง มากเพื่อให้มันถึงชั้นกล้ามเนื้อเขา ไม่จำเป็นนะครับ ยิ่งคุณเจอคนตัวใหญ่ๆคุณยิ่งต้องช้าเวลาคุณกดนะครับ ลงน้ำหนักไปตามปกติเราค้างไว้ยาวๆเลย
ค้างไว้
อือฮึ
ข้างในอ่ะมันมีการหายใจเข้าหายใจออกมันมีการเคลื่อนไหว ข้างในมันหายใจเข้าหายใจออก อารมณ์มันเอง สบายกว่าไหม นะให้ความร่วมมือหน่อย อืมนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะท่าเนี้ยถ้าคุณไปออกหน่วยจะไปใช้จะไปอะไรผมก็ไม่ว่านะ หรือคุณจะตัดท่านั้นออกไปเลยก็ได้ ได้หมด ผมบอกแล้วว่าทำไงก็ได้เขาสบายคุณทำไปเลย นะครับอ่ะกลับเข้ามาท่าเดิม นวดเสร็จสองแนวแล้วทำไงต่อครับ
ลอง
มอม
วอร์มอ่ะวอร์ม วอร์ม ปกติวอร์มงี้ใช่ไหม
อือฮึ
วอร์มงี้ใช่ไหม จะเป็นการดีถ้าคุณสลับมือแล้ววอร์ม มือคุณจะไม่ปวด ข้อมือคุณจะไม่เสีย แต่คุณเอาไปสอบได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วคุณก็จะโดนเขา ด่าใครสอนคุณ มันไม่สวย จ้ะ อย่างที่บอก ลงสองข้าง สู้ข้างเดียวไม่ได้ครับ
อืม
เห็นไหมเห็นถึงความสบายกว่าไหม สบายกว่าคนไข้กว่าไหมสบายเรากว่าไหม ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านวดหลังไม่ได้มีอะไรยากเลยยิ่งเบสิกเท่าไหร่แล้วเราสบายเท่าไหร่ยิ่งดีครับ โอเคนะไม่ต้องไปบ้าตาม หนึ่งกึ๊บสองกึ๊บ อ่ะต่อครับลงมาแขนได้เลย ลงมาแขนนะ แล้วก็ตั้งขาไปที่ขาใหม่ ทำขา เป็นเลขสี่ใช่ไหมเลขสี่ป่ะ เป็นเลขสี่มือหนึ่งล็อกมือหนึ่งกดนะครับ กด แต่ผมอยากบอกนิดนึงนะฮะว่า ท่าเนี่ย มีท่าหนึ่งแซ่บๆอยากแชร์ แล้วมันก็เปลืองไม่เปลืองแรงเราด้วย และดีต่อเรานะครับคือตรงสันหน้าแข้งเนี่ย เวลามันเมื่อยมันอะไรเงี้ยมันมีท่าที่ คลายมันอะน้อยนะครับแต่หนึ่งในท่าที่ดีคือใช้เข่าครับลง
อืม
เวลาเนี้ยเวลาลงนะครับไม่ใช่ลงน้ำหนักทั้งตัวนะแนบๆก็พอแล้ว ใช่ไหมครับพี่ปรัชญา ฮะ เห็นไหมฮะ เข้าถึงน้ำถึงเนื้อฮะ เวลาเขา คล้ายๆเขาบ้าง อ่ะเลขสี่เสร็จปุ๊บไปไหนต่อครับ
อืม
ครับ
อ่ะตั้งขาขึ้นครับ อืม ตั้งขาตรงๆดันไป
สิบเก้า
นะครับ จับปลายเท้ากดลงเล็กน้อยเพื่อเปิดกล้ามเนื้อแล้วกด คนไข้ก็จะชอบมาก บอกว่าขออีกขออีก แต่บางคนเนี่ยเขาลงได้เขาไม่ได้ปวดข้อเข่าอย่างเงี้ย
อือหือ
ตรงสันหน้าแข้งอ่ะลงน้ำหนักลงได้เลยนะ
ดึง
พอเสร็จปุ๊บเราก็มาทำเลขสี่ข้าง ใช่ไหม
หกสี่สอง
สลับขาข้างขวาทำตามขั้นตอนสิบถึงสิบเอ็ดเห็นไหมเลขสี่ นะ แถมแถมแถมคนไข้ชอบ เนี่ยเห็นไหมเราเริ่มชินไม้ชินมือชินชินเท้าเราละ แล้วก็ยาวๆเลยถือว่าเราพัก ปวดเอวชิบหายเลย นะฮะ เวลานวดมันก็ต้องมีท่าที่เราสามารถผ่อนคลายได้นะฮะสบายๆ อืม อืมอืมอืม แซ่บๆฮะ เราคน พอได้ทั้งสองข้างเสร็จปุ๊บนะครับไปรูปที่เท่าไหร่ครับ สิบสอง อ่ะพับขาลงด้านข้างพร้อมกันจับไปขาแล้วกดลงเลย สลับขาเป็นตัว X แล้วกดใหม่
กดใหม่
นี่
หนึ่งรอบเออ
อ่ะอีกทีหนึ่งแถมชอบ
อาจารย์นั้นอย่างนี้ถ้าคนปวดเข่าอย่างนี้ก็ทำท่านี้ไม่ได้สิคะ
ส่วนใหญ่ถ้าปวดเข่ามากๆอะไรมากๆเขาก็
จะร้อง
ไปรักษาหรือไม่เขาก็เออข้ามๆไป
อ๋อ น่าจะทำ หรือว่าจะไปทำให้แม่
พูดง่ายๆท่านี้คือสี่ หนึ่ง สิบเอ็ดครับพอเป็นรูปสิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบเอ็ดแล้วก็เป็นรูปตัว X แล้วก็ มายืดมายืดเอ่อเอ็นร้อยหวายต่อ ทันไหม ดูใหม่นะครับ เป็นรูปสี่ใช่ไหมสี่
อือหือ
เป็นรูปหนึ่งใช่ไหมอ่ะเสร็จแล้วเป็นรูปสิบเอ็ดนี่คือรูปสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วเป็นรูปตัว
หนึ่ง หนึ่ง
X ถูกไหมเป็นรูปตัว X เออซ้ายขวานะครับ แล้วก็ยืดเอ็นร้อยหวาย ยืดเอ็นร้อยหวาย สองข้าง จับที่ส้นเท้าเขานะครับ แล้วก็เอาแขนเราแนบไปกับฝ่าเท้าเขา
แรง
แล้วก็ยืดนิดนึงเราทิ้งน้ำหนักตัวลงมา
กด กด
อืม
เป็นการยืด นะฮะคนไข้จะชอบมาก โอเคไหม ตัว ให้เราพักเท้าที่บริเวณต้นขาคนไข้ใต้ก้นย้อย
อืม
อย่างนี้ เนี่ยคนไข้ไม่เจ็บหรอกยืดทั้งตัวก็ไม่เจ็บ ถูกไหมเจ็บ ในรูปในชีตนะครับเขาจะให้กดท่าสองกดเส้นสอง ไปพร้อมกัน แป๊บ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 ไปนะแล้วก็วอร์ม ถ้าคุณจะวอร์มท่านี้อย่าเอามือชิดกันมาก ให้เอามือห่างๆกันหน่อยข้อมือจะได้ไม่งอ นะครับ หรือจะอย่างนี้ข้างเดียวสองทีละข้างดีกว่า เนาะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนาะ อืม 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 อืมอืม อืม
ไหว
โอเคไหมแต่ทีเนี้ยพอขึ้นไปนะครับให้ขึ้นแขนเลย
อืม
แล้วก็เอาแขนกลับมาด้วย อย่างนี้ โอเคไหม แล้วก็ คลายท้องแขนไป เวลาคลายให้เหมือนนวดแป้งนะฮะ ให้คิดว่าพี่ปัญญาเป็นแป้งนะ เพราะผมว่าคิดพี่ปัญญาเป็นแป้งนานแล้ว อืมหืมมันก๊อบแก๊บดีเหลือเกิน โอเคนะ หน้ามือจ้ะ จับข้อมือคนไข้เพราะว่าคนไข้จับข้อมือเรา
เขาจับเรา จับเขา
จับข้อมือมาถ้าคุณ เป็นหมอที่ ใช้แรงอย่างเดียวคุณจะอย่างนี้ เห็นไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ลองให้คุณ มีหมัดเนี่ย ดึงได้ไหม
หนูว่าหนูน่าจะล้มเลย
คุณดึงไม่ขึ้นหรอก แต่ถ้าคุณอยากจะดึงให้ขึ้นนะครับ ให้คุณ
ยกตัว
ยืดตัวขึ้น แล้วทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหลัง
อืด
จะขึ้นมาทันที โอเคไหมครับ ทำนี่หนึ่งทีท่าเนี่ยมันเป็นท่าที่ค่อนข้างอันตรายนะแล้วก็คน มันว้าวแต่มันไม่สบายหรอกผมไม่รู้นะแล้วแต่ชอบ
ชอบที่สุด
นะฮะเพราะฉะนั้นอีกรอบฮะ
อืด
ยืดหน่อย โอเคไหม
สบายเลย
แล้วก็อ่ะโอ้โหนิดนึงไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้ตังค์กินหน่อยนะ ที่สิบแปด รูปที่สิบแปดเขาจะ เอ่อยกแล้วก็ยืดขาด้านใกล้ก่อน ตั้งขาขึ้น ช้อน ช้อนตรงเข่านะครับแล้วก็เวลาช้อนเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่ จะแปะหน้าเราได้เพราะฉะนั้นหามุมดีๆครับ ตั้งเข่าขึ้น ยกมา เวลายกถ้าคุณอ้อมไปยกอย่างนี้ แขนอยู่ด้านในคนไข้มากมันจะตบหน้าคุณทันที
อือหือ
ถ้าเขาไม่เก่งให้
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยกในลักษณะด้านข้าง ให้ขามันแบะออกไป นะครับหรือบางทีก็คือช้อน บนที่บริเวณหัวไหล่ แล้วยก อืมนะครับอ่ะเอาแขนวางไปที่เดิมได้ครับ สงสารนะ อืม เห็นไหมฮะ ทีหนึ่งสองหนึ่งนะครับอ่าหนึ่ง สอง หนึ่ง โอเคไหม จริงๆท่าเนี้ยมันไม่ควรทำด้านนี้ มันกินแรงคุณ ท่าที่กินแรงและดีกว่าคือคุณต้องทำด้านไกล มันจะไม่กินแรง ดูนะฮะ เอาขาข้ามไป ตอนนี้อนุญาตให้ข้ามแล้ว อ่ะยกขาขึ้น เอาขาวางไว้ตรง เห็นไหมฮะ
อือฮึ
มันจะเข้าไหล่พอดี
เข่า
ทีเนี้ยพอถ้าคุณยังใช้แรงต่อคุณก็จะเหนื่อยเพราะฉะนั้นคุณวางไว้แล้วคุณบิดมาด้านหลังเลย
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
อือฮึ
ทีหนึ่งสองที
อืม
เห็นไหมฮะคุณแค่โยกตัวมาด้านหลัง
อือฮึ
ท่าเนี้ยจะเหมาะกว่าท่าเมื่อกี้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำจริงเอาท่าเนี้ยสองข้างดีกว่า ด้านใกล้ทำไม่สะดวกใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะสลับทำข้างหนึ่งปุ๊บสลับมาข้างหนึ่ง แต่พอคุณทำข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลัวไม่ balance ครับเดี๋ยวผมทำอีกข้าง ข้อเข่า นั่งสูงๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆเบียดตรงมาด้านหลัง
อือ
อย่างนี้ จะดีกว่า อืมอืมอืม หมั่นเขี้ยวฮะ นะครับต่อไปตั้งขาไว้อย่างนี้แล้วขึ้นมาเหยียบเลย
โอ้
เวลาเหยียบนะครับทิ้งน้ำหนักตัวลงไป อย่าใช้ขาเหยียบนะ เสร็จปุ๊บงอขาแล้วกดลง
อืม
อืม แล้วปล่อยขาเลยแล้วหันมาด้านหลังทำอีกทีนึงครับ ตั้งขาขึ้น เหยียบ เห็นไหม แล้วกดขา ลง เสร็จแล้ว มีคำถามไหมครับ?